สวัสดีครับตอนนี้ผม TKBKung นะครับในเกม Minecraft กับ Minecraft มาเราชีวิตรอด RLCraft กันอีกแล้ว ซึ่ง นี่หลังจากที่เราไปเล่นนอกรอบมาเราได้ธนูนี่มา โคตรดีเลย อุ๊ยแล้วลองกระจกเล่นทำไมเนี่ย ไปเก็บ ของที่ตอนนี้ไม่จำเป็นกับเราไว้ก่อนแล้วกัน นี่ต่อวันนี้เราจะตามล่าม้ากันไหม น่าสนใจ การล่าม้า ล่าม้า ถ้าการล่าม้าหมายถึงอะไรเหรอ จะจับม้ายังไงล่ะ เราอุตส่าห์มีอานละ ไม่จับม้า ก็แย่สิ ไป ฟาร์มของมาเนิ่นนานก็ ไป เราเจอคู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้ที่เป็นมื้อเย็นให้กับเรา ผู้ที่มีความเร็ว แล้วก็ความดุแบบไม่เกรงใจใคร เจ้าต้องตาย อ้าว มันทำอะไรเราไม่ได้แน่ๆเลย เราไปปลูกสิ่งนี้ไว้ที่บ้านดีกว่า แต่เราก็ลืมสร้างแผนที่เลย เยี่ยม สามารถมองบนฟ้าได้ตลอดเวลา แล้วเราก็ต้องกลัวเบนชีไว้หน่อยก็แล้วกัน เผื่อบัตรมูล มีมังกรเขียวด้วย ไปนี่แหละบ้านเรา ไปเซฟเกิด เราได้มาเกิดที่นี่แล้ว เยี่ยมยอด ข้าเกลียดเสียงน้ำ จะตายแล้ว อย่าเข้ามา เจ้าน้ำ ข้าขอร้อง ขอร้อง ขอร้อง เยี่ยม เอาเสียงไม่อยู่เนาะ เป็นเสียงที่ข้าไม่ชอบซะเลย เจ้าหมู ได้เวลาล่าเนื้อละ ไปเร็วๆรีบๆ ตอนนั้นเราพยายามทำให้ตัวเอง รอด ฮัลโหล ฮัลโหล Hi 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 Hello Hello and hi Hi and hello Thank you สำหรับยัวบ้าน หัวเราะแบบนี้น่ากลัวนะ <laughs> ฮิฮิ นี่บ้าน โอ้โห